สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่เก้าธันวาคมหกสิบเจ็ดครับผม ครับก็มีแนวทางตัวเลขที่อ่าพี่น้อง เอฟ ซี อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะเป็นเลขชุดปักหลักบนครับผม ร้อยสิบหน่วยพ่อไพบูลย์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมื้อแลงนี้ครับผม เก้าธันวาคมหกสิบเจ็ด สองทุ่มครึ่งครับผม ครับ เลขของพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะชุดเต็มเพิ่นกับเขาอยู่ครับผมเพิ่นเขาอยู่ครับที่สำคัญคือว่าในการเน้นครับผมเน้นตัวเลขนี่แหละครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผมครับ เป็น แนวทางเบิ่งเป็น เปลี่ยนสูตรใหม่ครับพี่น้องเนาะเป็นสูตรบนอย่างเดียวครับผมแล้วก็เป็นเลขปักหลัก ร้อยสิบหน่วยครับผมครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ครับผม นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์ พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์ พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับนำเชียร์ พารวยครับ
ครับพ่อ เอาท่านอยู่พ่อท่านอยู่
<laughs>
ครับ ตำเล่ามาแรงครับผม
ครับผมเอาเอาเริ่มได้เนาะครับเนาะ
ครับพ่อยังยังเป็นสูตรเก่านะพ่อเนาะ
เก้าอยู่ครับร้อยสิบหน่วยแหละครับ
ครับผม ร้อยสิบหน่วย
เอาต้นนับร้อยครับผม
ครับพ่อ
ศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้า
ศูนย์สาม สี่ ห้า แปดเก้า
ครับขีดเส้นใต้ห้ากับเก้าครับ
ขีดเส้นใต้ห้ากับเก้าครับผม
ครับผมเด่นหลักสิบครับ หนึ่งสามสี่หกแปดเก้า
หนึ่งสาม สี่หก แปด เก้า
ขีดเส้นใต้สี่หกเก้า
ขีดเส้นใต้สี่หกเก้า
ครับผม
ครับ
เด่นหลักหน่วยครับ
หลักหน่วยครับ
ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า
ขีดเส้นใต้ศูนย์สี่สองสี่ครับ
ศูนย์สองสี่
ครับผมไอ้นำเชียร์
ครับพ่อ
พารวยจัดจุดเต็มเลยครับ สี่ศูนย์สี่สองสี่สี่
สี่สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่
ครับผม
ครับ
หกศูนย์หกสองหกสี่
หกศูนย์หกสอง หกสี่
เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่
เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสี่
ขีดเส้นใต้สี่สองกับหกสี่ครับ
สี่สองกับหกสี่
ครับผมเออ สามตัวสองชุดครับห้าสี่สอง
สองตัวห้าสี่สองเอาสามตัวห้าสี่สอง
ครับอีกชุดหนึ่งเก้าหกสี่ครับ
เก้าหกสี่
ครับผมหลักหน่วยบ่หลุดซ้ำสองเด้อหลักสิบหลักร้อยยังบ่หลุดครับผม
ครับผม เดินดีครับพี่น้องเนาะ ครับ สามตัวสองตัว มักสองตัวกับจัดครับผมเน้นตรงๆครับ
ครับผมบนอย่างเดียวนะครับเด้อ
สามตัว เป็นเลขบน ครับพ่อ บนอย่างเดียวครับผม สูตรใหม่ สูตรเก่าก็ยังเฮ็ดควบคู่ยนบ่พ่อ
ควบคู่อยู่ครับ
ครับ งวดนี้เน้น
ไอ้ น้ำเจ้าพารวยเอาดึง ไอ้เป็นร้อยสิบหน่วยให้นะ
ได้พ่อ
เขียนไอ้เด็ดร้อยสิบหน่วยให้นะบางที่มาไอ้อันนี้ครับมา เอฟ ซี คนถามถึง เด่นทั้งสามหลักเลยสี่กับเก้าครับ
เด่น ร้อย สิบหน่วย
ครับผม
คือต้องติดสี่กับเก้า
แมนแมนครับ ไอ้น้ำเจ้าพารวยสังเกตเบิ่งไอ้เลขสี่กับเก้าชนกันทุกหลักเลยแม่นบ่ครับ
ครับพ่อ
อ่านี่แหละครับ
นี่พิเศษให้ครับผม เด่นร้อยสิบหน่วยสี่กับเก้า พยายามดังมากแล้วพ่อ
มาแล้วครับเรียบร้อยเอากุ้งเอาหยังไปส่งเพิ่นเมิดแล้วก็นี่ออกมาในเมืองนี่
อ๋อออกมา
ออกมา
ในอำเภอ
อำเภอเกษตรวิสัยมาเฮ็ดธุระครับ
ครับพ่อ เอาแม่ขับรถเท่าเก้าป่ะพ่อ
แม่นครับผม
ครับ เอาเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพอสักนิดเด้อครับพ่อ
อ่าแม่เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับพ่อ เช่นกันครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับเป็นเลขร้อยสิบหน่วยคือเก้าครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้มาตลาดอุดรครับผมครับอาจจะใส่กระดาษอันคือเก้านั่นแหละครับพี่น้องครับผมครับใส่กระดาษ อ่า เขียนนั่น บ่ได้ใส่กระดาษใหญ่ครับพี่น้องเนาะครับผม เลขอ่าตำเล่าพ่อไพบูลย์ครับผม เก้าธันวาคมหกสิบเจ็ด ครับเพิ่นก็ว่างคือเก้าแล้วครับพี่น้องเนาะร้อยสิบหน่วยครับผม หลักร้อยก็คือศูนย์ สาม สี่ ห้า แปด เก้าครับหลักสิบ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า หลักหน่วยศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้าครับ หลักร้อยเน้นหากับเก้า หลักสิบเน้นสี่ หก เก้า หลักหน่วยเน้นศูนย์ สอง สี่ครับผม ประกบสองตัวก้อนครับพี่น้องเนาะบนอย่างเดียวเด้อครับผม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ครับผม พอเน้นหกสี่อ่าพอเน้นหกสี่กับสี่สองครับผมหกสี่กับสี่สอง ครับ สามตัวมีห้าสี่สองเก้าหกสี่ครับ เด่นร้อยสิบหน่วยสี่กับเก้าต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะครับเอานี่แหละครับผมแนวทางอ่าพ่อไพบูลย์ครับผมเก้าธันวาคมหกสิบเจ็ดครับ ถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันครับผมคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะหลายเซียนก็อ่าท่านได้ลงคลิปให้พี่น้องที่เบิ้งครับผมครับมาตามกันต่อเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ